สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีจะพาเพื่อนๆน้องๆไปรู้จักผักนะคะ จริงๆหลายคนคงจะเห็นโดยเฉพาะคนที่ทำเกษตรอยู่แล้วนะคะ พืชชนิดนี้นะคะเขาจะเกิดขึ้นเองบริเวณที่สวนหรือบริเวณที่มีป่ารกร้างนะคะ แต่มีคนส่วนน้อยนะคะที่จะรู้ว่าผักชนิดนี้นะคะ จริงๆแล้วสามารถทานได้นะคะ รสชาตินะคะ และกลิ่นเหมือนกับวาซาบิเลยนะคะ วันนี้พี่ตีจะพาเพื่อนๆน้องๆไปรู้จักในเรื่องของประโยชน์และก็สรรพคุณมากขึ้นนะคะ ไปดูหน้าตาต้นของเขาด้วยนะคะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตีพาเพื่อนๆน้องๆมาดูผักกาดนะคะ จริงๆแล้วผักกาดก็จะเห็นกันอยู่ทั่วไปอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าผักกาดชนิดนี้นะคะ คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยนิยมนำมารับประทานนะคะ ผักกาดชนิดนี้ชื่อว่าผักกาดขิ่วนะคะ ซึ่งนะคะรสชาติและกลิ่นนะคะ หลายคนก็จะบอกว่าคล้ายๆกับวาซาบิเลยนะคะวันนี้นะคะพี่ตีพามาดูลักษณะต้นนะคะ แล้วก็ใบนะคะ ที่พี่ตีพามาดูนี่นะคะ ต้นเขาสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ใบเขียว ใบใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีความสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ สังเกตค่ะ ไม่มีหนอนและก็แมลงเลยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ผักกาดขิ่วเขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะตรงบริเวณนี้จะมีความชื้นนะคะ และช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวด้วยนะคะ ผักกาดขิ่วเขาก็เลยเติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็กอใหญ่มากนะคะ ผักกาดชนิดนี้จะมีความแปลก ดูเหมือนว่าจะเป็นผักกาดไทยแท้แต่เก่าก่อนนะคะ หรืออาจจะมีการปะปนผสมพันธุ์กับผักกาดสัญชาติจีนบ้าง คำว่าขิ่วในหลายๆแหล่งไม่พบความหมายที่ชัดเจนนักค่ะ คงเป็นเพราะว่าขิ่วเป็นคำที่ใช้เป็นภาษาท้องถิ่นของภาคเหนือ ซึ่งชาวลาวบางแห่งมีความหมายพอจะขยายความได้ว่า ฉุนกึก และคืน ซ่าซ่าน เมื่อสัมผัสจะมีกลิ่นและรสชาติเหมือนวาซาบิ หรือมัสตาร์ด กัดเคี้ยวสดๆ จะฉุนมากๆเลยค่ะ เสียดแทงขึ้นจมูกไล่หวัดน้ำมูกไหลออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ ผักกาดชนิดนี้บางพื้นที่จะปลูกกันในช่วงตอนปลายฝน เก็บกินได้ในช่วงเข้าหน้าหนาว คือช่วงที่เกษตรกรลงแขกเกี่ยวข้าวพอดีค่ะ แกงผักกาดขิ่วใส่ไก่บ้าน อาหารเลี้ยงแขกสุดฮิต ในแต่ละท้องถิ่นที่มีการปลูกและสูตรแกงต่างกันค่ะ แต่มีรสชาติเฉพาะตัว คือต้องรักษากลิ่นและรสชาติของผักกาดชนิดนี้ไว้ให้ได้ แม้จะนำมาส่วนผสมอย่างอื่นเข้าประกอบแกงก็ตาม แกงผักกาดแบบลูกทุ่งทางเหนือจะมีผักอื่นร่วมหม้อด้วย เช่นผักขี้หูด ผักชีลาว หรือผักจี หรือผักชี ตั๊กแตน หรือผักเทียนข้าวเปลือก รวมทั้งผักกาดจ้อน หรือผักกาดกวางตุ้งดอก และขาดไม่ได้ โรยหน้าปรุงรสด้วยมะแขว่น บดหรือตำหยาบๆ บางทีมีโอกาสเหมาะได้ลิ้มรส ผักกาดดอง ส้มผักกาด น้ำพริกน้ำผัก ชวนหิวกันเลยทีเดียวค่ะ ผักกาดขิ่ว หรือผักกาดขม ผักกาดนา ผักกาดไร่ ผักกาดคืน คือผักกาดเขียวชนิดพื้นเมือง กาบใบไม่ห่อเป็นปลี มีทั้งชนิดต้นอวบใหญ่ ใบหนากว้าง และต้นเล็กก้านแดง ลักษณะผิวใบจะหยิก ย่น คล้ายเป็นโรคใบหด บางชนิดใบจะแยกเป็นร่องหลายแฉก ขอบใบหยัก ที่สำคัญคือ รสชาติเมื่อกัดกินสดๆ จะได้กลิ่นที่ฉุนแรง แทงขึ้นจมูก คล้ายกับกินวาซาบิ หรือไม่ก็กินมัสตาร์ด ทำเอาน้ำมูกน้ำตาไหลเลยทีเดียวค่ะ ลองดูนะคะ สรรพคุณของผักกาดขิ่ว หรือผักกาดขม ให้พลังงานเส้นใยอาหาร วิตามิน เกลือแร่ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ เส้นใยอาหารหรือ Fiber ช่วยในการบำรุงรักษากระเพาะ ลำไส้ ช่วยย่อยอาหาร กระตุ้นการบีบรัดตัว ช่วยระบบขับถ่ายให้เป็นอย่างปกติ จะทำให้สุขภาพดีขึ้น มีกรดโฟลิก ช่วยบำรุงเกี่ยวกับระบบเลือด หรือหลอดเลือดบำรุงเลือดค่ะ ส่วนเมล็ดของผักกาดขิ่ว มีกลิ่นฉุน กินได้ ช่วยรักษาหวัด ขับลมในกระเพาะ แก้ท้องอืดแน่นเฟ้อ ช่วยย่อยอาหาร น้ำมันสกัดจากเมล็ด ใช้แก้ปวด แก้แพ้อากาศ บรรเทาอาการคันต่างๆได้ดีค่ะ รสชาติจะออกเผ็ดร้อน กลิ่นฉุนแรง ช่วยระบบย่อยอาหาร แก้หวัด แก้ไอ แก้เสมหะ บำรุงสมอง ช่วยให้ความจำดีขึ้นค่ะ ส่วนในด้านการขยายพันธุ์ของผักกาดขิ่ว เป็นผักพื้นบ้านที่ขยายพันธุ์ได้ดีมากค่ะ ส่วนในด้านการขยายพันธุ์ เป็นการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดค่ะ สามารถขยายพันธุ์ได้ดีมากเลยนะคะ ดีท็อกล้างพิษห่างไกลโรคร้าย ได้สุขภาพดี ดีท็อกเพื่อบรรเทาอาการความเจ็บป่วย และส่งเสริมให้คุณมีสุขภาพดี ได้เวลาบอกลาสารพิษนานาชนิดที่สะสมซุกซ่อนตามร่างกาย สิ่งสกปรกที่กลายเป็นสารพิษ รอวันทำร้ายสุขภาพของเรา อาหารเสริมสกัดจากธรรมชาติ ผักและผลไม้ มีอย.ทักมาที่ลิงก์ไลน์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาดูนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ พี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ
Lost in your eyes, under your spell.